ปลดหนี้
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ตัวเลขที่ปลดหนี้นะคะที่อาจารย์แซมเขียนให้47อาจารย์บอกว่าให้เอาตัวเลขนี้ไปปลดหนี้นะคะท่านผู้ชม
47
ไปเด้อปู
ไปเด้อปูไปไสแม่ ปูไปไสจ้า
ตามไปบอก
ตามไปบอกเข้าฝัน
ให้ไปเหยียบไว้ตัวนี้บ่จ้าแม่
ตัวนี้ตัวเดียวเม็ดเดียว
ให้ไปเหยียบไว้ตัว
4774 อาจารย์ไม่ได้เขียนสามตัวให้บ่แม่
บอก
เพิ่นเขียน
จะปลดหนี้หลักล้านนี่แม่ว่า จะปลดหนี้หลักล้านนี่
เอาไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เนาะแม่เนาะ
ปลดหนี้หลักล้านเลย
ซื้อแล้วลอตเตอรี่
แต่ลอตเตอรี่นี่ได้แน่นอนเนาะค่ะเพราะว่าสองตัวกลางหน้าผาก
เดี๋ยวโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
อาจารย์บอกไหมแม่ว่าให้เอาตัวเนี้ยไปเสี่ยงโชคลาภลอตเตอรี่แม่ ไม่ได้บอก
อาจารย์เขียน
เพราะแม่ก็ยังไม่เห็นเลขเลย ผู้ใดมีกระจกเอามาให้แม่ส่องเป็นหยัง
เนาะ แล้วบ่ฮู้ว่าหน้าผากเรามีตัวใดน่ะ
เอามาให้โทรศัพท์ให้เราส่องหน้าแล้วแน่
เอา
บ่ฮู้ว่าเขียนเลขตัวใดบ่แม่
ยัง
ยังไม่รู้เลย
แม่ยังไม่รู้เลยว่าได้
ไม่รู้ว่าเขียนเลขตัวไหนที่นี่
อ๋อเฮ็ดจังไดล่ะพี่น้อง
เฮ็ดจังได
พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง
เพิ่นบอกสามตัวแม่บ่แม่
บอก
ไม่ได้บอกบ่เขียนใส่หน้าผากก็ซื่อ
แสดงว่าเขาไปเมื่อกี้นี่ อาจารย์ไม่ได้บอกเลขจักหน่อยเลยบ่ฮู้จักโตเลย เขียนใส่หน้าผากแล้วก็ย่างออกมานี่บ่
จ้ะ
เฮาเห็นก่อนตัวนี้
เออ
แดงจึ้งคือ
ตัวเราเองเรายังบ่ฮู้ว่าตัวใด
แม่ยังบ่รู้เลยว่าตัวใดพี่น้อง พี่น้องเห็นเป็นตัวใดค่ะ
บ่ฮู้แล้วทีเราเฮ็ดจังไดเนาะเนาะ ไปฮอดบ้าน ไปฮอดบ้านแล้วหลงนี่นี่ เราหลงได้ไปล้างหน้าได้นี่ เราจะไปล้างหน้าออกแท้ๆ
เอากระจกมากระจกมาพี่น้อง
เนาะแม่
เอากระจกมาส่อง
เอากระจกมาให้
ให้เราเบิ่งก่อนเนี่ย
มานำกันนี่
โทรศัพท์เอามา
ให้เพิ่นทายไปเด้อนี่ ให้เพิ่นทายไปเด้อนี่ซั่นไปล้างหน้าหายด้วยตัวเลขเจ้านี่
เพิ่นสิเห็น
เออ
เอากระจกมาส่องเพิ่นสิเห็นกลับหลังเลย
เอามา เอาโทรศัพท์มาถ่ายให้เราเบิ่งแป๊บนึง ถ่ายแล้วก็ให้เราเบิ่งว่าเราสิเว้าว่าตัวใด
โอ้ยเดี๋ยว
เอาจกพี่ หนูจกให้
เอาถ่ายเลย เอาโทรศัพท์ถ่ายแล้วก็ให้เราเบิ่ง
ถึงละลายเด้อนะ
เดี๋ยว
ได้ปลดหนี้แล้วว่า
เอา
เอาไปทางไหนแบบนี้อ้าย
5,000 คูณ 5,000
นั่นละกล้อง
ฮะ
เลขหมอนางเพิ่นว่า
เดี๋ยวแม่เด้อ
นั่นนั่นเอาในเนี่ย
มีเลขสามตัวบ่แม่ มีมักตัวใดบ่ มีเลขมักเลขชอบเจ้าของบ่ในใจ
บ่ ยังบ่ได้เบิ่ง
ฮะ มีเลขมักเจ้าของบ่ เลขในใจเนี่ย
แม่ไม่ได้ฝันเนี่ย
เดี๋ยวให้
มีเลขในใจเจ้าของบ่
ให้เราเบิ่ง
เอาแม่ถือไว้
ว่าตัวใดนั่น
แล้วก็เบิ่งเด้อ
เลขหยัง
แม่บอกสี่
ฮะ ตัวใดเนาะสิเนาะ
47
ฮะ เอาแห้ง
47
เอา
ได้ยินบ่พี่น้อง ได้ยินบ่
เว้าแห้งๆ แม่เพิ่นบ่ได้ยิน
47 ค่ะ
47
47
5,000 คูณ 5,000
นั่นน่ะ 47 5,000 คูณ 5,000 แล้วว่า
47
เออ
เด้อพี่น้อง ได้ยินนำกันบ่คะ 47
อาจารย์แซมเขียนใส่
หน้าผาก
หน้าผากเลยนะครับ
เขียนใส่ตัวใดเพิ่นก็บ่ฮู้
ฮู้แต่ว่าอยากปลดหนี้อยากใช้หนี้
แม่น
แม่นบ่แม่ แม่บอกว่าจังไดเกาะ
แม่ติดหนี้เยอะนะ
แม่ติดหนี้เยอะ
แม่ติดหนี้เยอะ
อ๋อ ไปบอกอาจารย์แม่ติดหนี้เยอะ อาจารย์เขียนใส่
อาจารย์ก็เลยเขียนให้ เลขอะไรนะแม่
อยู่หน้าผาก
47 ค่ะ
47 ค่ะพี่น้อง
47 ตัวเดียว
ชัดเจนจะบะเชง
ตัวเดียวหางเดียวเม็ดเดียวจ้า เอาแม่ให้ปลดหนี้ได้เด้อจ้าเด้อ
สาธุ สาธุ สาธุ
ท่านผู้ชมอย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ
ถ้าจะปลดหนี้เป็นล้านต้อง 5,000 คูณ 5,000
ตัวเลขปลดหนี้
เนาะ
พี่น้อง
สาธุให้ได้ปลดหนี้เด้อค่ะคุณแม่เด้อ
เลขปลด เลขปลดหนี้เงินล้าน
ติดตามรับชมในคลิปนี้นะคะ เป็นผู้โชคดี
มือบ่นิ่งเดี๋ยว
แม่ผู้เดียวโชคดี
ถือบ่ถนัด
ฮะ
เขียนให้บ่คะ
ไม่ได้เขียนให้ใคร เขียนแม่คนเดียว
คนเดียว
มีเขียน
เอา
ใช่
มาแล้วกัน มาแล้วกันกี่คน
อาจารย์แซมบอกว่าไม่ได้เขียนให้ใครง่ายๆนะ
แม่มาด้วยกันกี่คนวันนี้
สามคน
แสดงว่าแม่เป็นผู้โชค
เขียนให้คนเดียว
เขียนให้คนเดียว
ครับผม
แล้ววันนี้งานบวงสรวง
นี่นะคะ
เราอยากไปแล้ว
ไม่มีใครโดนเขียนนะ
จ้า
มีคนเดียว
ครับแม่
วันนี้มีคนเดียวที่อาจารย์แซมเขียน
มามอไซค์จ้ะ
โอ้
พาลูกมามอไซค์
ผมเห็นอยู่มือแวบๆ แม่นอีหยังอีก บ่แม่นสามตัวบ่
บ้านกระดือศรีพไทยจ้า
ปิดมือ
เดี๋ยวๆ ผมเห็น
ตำบลกู่ อำเภอปรางค์กู่จ้า
ผมเห็นอยู่มือแม่แวบๆ โอ้ นี่แม่นหยังน่ะ รวย โอ้ รวย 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 รวย
รวยเลย
ให้ค่ะ
อ่ะ ขอให้รวย ขอให้รวย
ครับ ขอบคุณคุณแม่มากนะครับ
ครับ อ่ะ สามรอบแล้ว คุณแม่จะไปบ้าน จะกลับบ้านแล้ว ยังกลับไม่ได้สักที
จ้า
พากันยืนกันทางเรา อ่ะ ไปครับ เอาไปปลดหนี้ 1 ล้าน
พาลูก
โอ้ พา
มาดูดวง มาเสริมดวงกับเขาให้
ครับ ครับ มีคนเดียว มีคนเดียวที่อาจารย์แซมเขียน ใส่หน้าผากนะครับ
ใส่หน้าผากเลย
โอ้ ลูกสาว มีตัวเลขตัวมักบ่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มากับแม่บ่
มากับแม่ค่ะ
อ๋อ แล้วตัวเลขในใจมีไหม ตัวที่เราชอบ เห็นอยู่หน้าผากแม่ยัง
เห็นแล้วค่ะ แม่เพิ่งบอกไปเมื่อเช้าก่อนที่จะมาเลขนี้เลยค่ะ
47
ใช่ค่ะ เพราะว่าดูเพจอาจารย์แซม แกเขียนให้เมื่อ
งวดนี้จะลงทุนเยอะไหม ฮะ
ส่วนมากหนูไม่ค่อยได้เล่น
อ๋อ
อ๋อ อันนี้เป็นลูกสาวคุณแม่เหรอคะ อ๋อ อาจารย์เขียนเลขอะไรคะให้
อ๋อ เขียนให้คุณแม่เหรอคะ
ค่ะ
เป็น 47 ค่ะ
เขียนใส่ตรงไหนคะ
หน้าผากค่ะ
เขียนใส่หน้าผาก
อาจารย์ได้บอกอะไรไว้ไหมคะ ที่เขียนให้ก่อนที่จะเขียนนี่
ก็อยากให้หมดหนี้ ก็เป็นแม่เป็นหนี้เยอะค่ะ
อ๋อ แม่เป็นหนี้เยอะ เลยอยากให้ปลดหนี้
ใช่ค่ะ
ตัวเลขที่เขียนก็คือ
47 ค่ะ
47 ค่ะ
เข้าไปสามคนไปหาอาจารย์ แต่อาจารย์เขียนให้
คนเดียว
แม่คนเดียว
ค่ะ
อ๋อ
วันนี้ไม่เขียนให้ลูกมั้งเนาะ
เอาไปปลดหนี้ เอาไปปลดหนี้อาจารย์บอกงี้
74 นะคะท่านผู้ชม ขอบคุณค่ะ
4774 ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ปลดหนี้
เม็ดเดียวค่ะพี่น้องค่ะ
ปลดหนี้